วันนี้นะครับเราก็มีหูฟังนะครับ on ear ที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอัดไว้ทั้ง 2 รุ่นนะครับที่น้องเกดรีวิวไว้ก็คือ SR60X นะครับแล้วก็ที่ผมทำไว้อีกหนึ่งตัวก็คือ SR80X นะครับวันนี้เรามาสู่รุ่นที่เป็นพี่ใหญ่ของซีรีส์นี้ก็ว่าได้นะครับ และเป็นพี่ที่แปลกที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเราSoundProofBrosนะครับ เห็นหน้าตากันอย่างนี้นะฮะก็คงรู้อยู่แล้วว่าวันนี้คงมีอะไรมาแนะนำกันอีกแน่ๆเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มีหูฟังนะครับ on ear ที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอัดไว้ทั้ง 2 รุ่นนะครับที่น้องเกดรีวิวไว้ก็คือ SR60X นะครับแล้วก็ที่ผมทำไว้อีกหนึ่งตัวก็คือ SR80X นะครับวันนี้เรามาสู่รุ่นที่เป็นพี่ใหญ่ของซีรีส์นี้ก็ว่าได้นะครับ และเป็นพี่ที่แปลกที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ครับ และนี่คือ SR 325X ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Open นะครับ เป็น On Ear Open เหมือนกัน แล้วก็มี Driver ที่เป็น Dynamic ขนาด 44 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจากดีไซน์เนี่ย หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน เพราะว่าซีรีส์เขาทำออกมาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังแท้นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับ แถบที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว housing ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ หรืออลูมิเนียมนั่นเอง และนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นโลหะนะครับ เพราะถ้าเทียบกับรุ่นที่ก่อนหน้านี้อย่าง 225 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของสแตนเลสนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวฟองน้ำก็จะเป็นแบบเจาะกลางตรงนี้เนาะ แจ็คก็จะเป็น 3.5 นะครับ ดีไซน์โดยรวมก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นโลหะนะครับทำให้น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เวลาใส่ก็อาจจะมีเรื่องของน้ำหนักเข้ามาบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ได้หนักมากกว่าเดิมๆเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นก็สามารถที่จะใส่ได้นานๆอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเกิดใส่นานก็เริ่มชินนะ อย่างผมทดลองใช้มาประมาณสัปดาห์นึงได้นะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่ามันชินกับน้ำหนัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่สบาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักหูเหมือนตอนแรก ๆแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโลหะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันถูกปรับแต่งมาพิเศษนะครับทำให้สามารถที่จะให้เสียงที่แม่นยำนะครับ ความผิดเพี้ยนที่น้อยลงนะครับ รวมถึงคุณภาพเสียงที่ต่างออกไปจากรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่พูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ SR325X เท่านั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับความถี่อยู่ที่ 18 ถึง 24,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็เรียกได้เลยว่ารับความถี่ได้ เยอะมากนะครับ ปกติเราจะรู้จักกันที่ 20 ถึง 20,000 ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็น 18 ถึง 24,000 นะครับ ก็ค่อนข้างดีทีเดียว อย่างที่รู้นะครับ Grado เนี่ยด้วยเสียง signature พิเศษของเขาอยู่แล้วที่เรารู้กันดีเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับ เวลาใครฟัง Grado ก็มักจะรู้สึกว้าวได้ทุกครั้งเสมอนะครับ ที่มีรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เราเคยฟังจากเพลงเดิมๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ Grado ก็ให้เรื่องนี้มาประจำอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เรียกได้ง่ายเลยว่าให้มากกว่าเดิมเยอะเลยครับ เพราะถ้าใครฟัง 80x มาจะรู้สึกว่าเบสที่ยังไม่เข้มข้นพอนะครับ ยังหนักแน่นไม่พอนะครับ ตัวนี้ให้มาเต็มที่เลยครับ ฟังสบายแล้วก็ฟังได้ดีเลยทีเดียวว่าจะเป็นร็อกฮิปฮอปก็ยังฟังได้นะครับเรียกง่ายว่า ตัวนี้ให้ครบมากๆเลยนะฮะ ตัว driver นะครับที่บอกไปนะครับเขาก็ออกแบบมาเป็น driver ซีรีส์ X นะครับก็อย่างที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ในบรรดาซีรีส์ก่อนหน้านี้นะครับพวกรุ่นก่อนหน้านี้ นะครับว่าเป็น driver ที่ออกแบบพิเศษสำหรับซีรีส์ X นี้โดยเฉพาะนะครับเป็น X Series Driver นั่นเองนะครับทำให้เสียงที่ได้มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียงที่เป็นของ รูปแบบของซีรีส์นี้เลย แต่ว่า อย่างตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ ด้วยความเป็นโลหะ ด้วยความเป็น ออกแบบพิเศษของมันนะครับทำให้เสียงตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นๆนะครับ ไม่เหมือนตัวที่ผ่านมาเลย อย่างที่พูดถึงไปนะครับดีไซน์ที่บอกไปนะครับว่าสายกับ headband ต่างๆเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาเฉพาะให้เหมาะกับรุ่นนี้เลย นะครับ ฉะนั้นสายที่เป็นหนังหรือเป็นอะไรมาเนี่ยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็นุ่มนวลนะครับ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ กระด้างหรือแข็งจนเกินไปที่ทำให้เรารู้สึกปวด นะครับ เวลาเราใส่นะครับ หรือสายที่ทำออกแบบมาพิเศษเลยนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยนะครับ ออกมาได้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่หาหูฟังที่ เอามาฟังแล้วแบบให้ครบทุกอย่างนะครับ ทั้งระยะทั้งอะไรต่างๆ ที่ออกมาได้ดีมากๆนะครับ และประจำครับก็คือ Grado นะครับเป็นงาน handmade นั่นเองนะครับ ก็สร้างขึ้นมาด้วยโรงงานที่บรุกลินนะครับ ฉะนั้นใครที่ชอบงานสไตล์นี้นะครับ งานแบบนี้คุณภาพแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลย ตัวนี้นะครับ อย่างที่พูดไปอาจจะดูเวอร์นิดนึง แต่ว่าพูดเวอร์ๆอย่างนี้ ราคาหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพูดมาขนาดนี้แรงแน่เลย นะครับ ราคาตัวนี้ไม่แรงเลยนะครับ อยู่ที่ 11,990 บาทนะครับ เรียกง่ายว่าราคาเนี่ยเป็นหมื่นต้นๆ ก็จับต้องได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการหาหูฟังดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ฟังเพลงติดหูไว้นะครับ แล้วก็ให้เสียงที่ครบครันรองรับได้ทุกรูปแบบนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ให้ได้มากกว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับอ่ะสำหรับ Grado SR325x นะครับคงไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้นะครับ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของทางร้านก็ได้นะครับ Shopee Lazada มีหมดนะฮะอย่าลืมแวะไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้คงไว้เท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ